เอาละค่ะที่บอกกันไว้นะคะว่าวันนี้เรามีศิลปินมานะคะ แล้วก็จะเป็นการ premiere มิวสิกวิดีโอครั้งแรกในจักรวาลเลยด้วยนะคะ ขอต้อนรับนิวจิ๋วค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห เมื่อกี้ดู teaser แล้วไม่เคยเห็นลุคนี้มาก่อนนะคะ
มีแบบจิกใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเป็นงานที่ไม่ถนัดเลยจริงๆค่ะ
จริงเหรอคะ เมื่อกี้เห็นแบบโอ้โห
แล้วคือครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลย ในการที่มาร้องเหมือนแบบเป็น fight เพราะว่าจริง ๆ เพลงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ
เป็นประสานคู่แบบดูโอ
เป็นแบบ ไม้เลื้อยพัน
ครั้งนี้คือเหมือนแบบชนกันเลยนะคะ
อ่ะพูดถึงที่มาที่ไปหน่อยเนาะ
เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของนิวจิ๋วว่าได้เพราะว่าหลาย
อืม ค่ะ
ๆ คนก็จะเห็นว่าเป็นแบบคู่หูดูโออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เรามาในรูปแบบของเพลงประกอบละครค่ะ
อ่า
ซึ่งว่าละครเรื่องนี้สามีตีตรา
ค่ะ อืม
คือมันมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมาก แล้วก็
ฟาดฟัน อ่า
ใช่นิวจิ๋วก็เลยต้องฟาดฟันกันเอง
ใช
โอ้โ
ในการร้อง
่
ห
เพลง
เห็นบอกว่านางเอกสองคนนี่คุณพลอยกับคุณจุ๋ย ใครจะเป็นพลอยใครจะเป็นจุ๋ยคะ
ถูกต้องอยากทราบมากอันนี้
ฮะ ฮะ
อ่า
ฉันเป็นใครก็ได้
อ่า
ไม่ใช่จริงๆใน
อ่า
part ในเพลงเนี่ยนะคะก็นิวจะเป็น
อืม
part ของพลอย
อ่
พลอย
ของจิ๋วก็จะเป็น part ของจุ๋ยคือเราจะเป็นผู้หญิ
า อ่า
ค่ะ
งที่ ต่างคนต่างแบบมาพูดใส่กันในเพลงอะค่ะก็คือจะ
อืม
ค่ะ
ดึงเหตุผลของเราทั้งคู่ออกมา
อืมอืม
คือแย่งผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
เอาเป็นว่ารักผู้ชายคนเดียวกันอย่างนี้
อ่า
เออเพราะว่าย่างจะดูโหดร้าย
ดีกว่า
อ๋อ
ไปนิดนึง
ใช่
ใช
อะค่ะ
อ๋อโทษค่ะโทษที
่
ใช้ภาษาไม่ถูกต้องนะคะ คือรักผู้ชายคนเดียวกันแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าใช
ก็เหมือนมีเหตุผลว่า
่
เฮ้ย คนนี้ต้องมาเป็นของฉันเพราะอะไร
เราก็มีสิทธิ์ที่จะรักเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะแล้วก็
แล้วคนไหนแรงกว่ากันนะคะ
คือวันนี้จะเป็นวันแรกที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดูละครเรื่องนี้เพราะว่า
อ่า
on air วันแรกด้วยนะ
อ๋อ
อืม
คะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า
โอเค
ความเข้มข้นของใคร
อ่า
ค่ะ
มีเหตุผลต่างกันจริงๆค่ะ
อืม
ฟังในเพลงก็ได้ ไม่ยอมกัน
อ๋
อ่า
คือ
อ
ปกติเนี่ยนิวจิ๋วเนี่ยร้องเพลงแต่ละเพลงก็คือจะอ่านเนื้อหาของเพลงแล้วก็มาตีความแต่เรื่องนี้คือพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เป็นคนเขียน
ค่ะ อืม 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 อ่าเขียนเนื้อเพลงค่ะ
แล้วก็เป็นคนเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเราก็ต้องขยี้ความเป็นละคร
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ให้มันเข้มข้นให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะจะยากตรงนี้
อื ม แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกที่เราจะได้ชมมิวสิกวิดีโอนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีแบบการฟาดฟันกัน
ใช่เขาเรียกว่า
ค่ะ
นะคะ
ไฟค่ะ
เขา
ไฟ
ภาษานี้เรียกว่าไฟ
ใช่
จะไฟ
ใช่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมมิวสิกวิดีโอนะคะ มีภาพบรรยากาศเบื้องหลังในห้องอัดมาด้วย นะคะเดี๋ยวไปชมกันสักหน่อยดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องอัดห้องพี่ป๊อปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้ว
นานหรือยังเอ่ยประมาณสักก
หืมนานนานแล้วนะคะจริงๆอัดไปปี
ี่เดือน
พักหนึ่งค่ะ
ที่ แล้ว
ปีที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะก็
ค่ะ
คือพี่หนึ่งเขาก็อยู่ดีๆก็โทรมาบอกเลยว่าอยากจะให้มาร่วมงานเพลงละครนะเพราะว่าแต่งเพลง
อืม ค่ะ อืม
แต่งปุ๊บนึกถึงนิว
นี้ปุ๊บ นึกถึงเลยนึก
ต้องเป็นนิว
จิ๋ว
เลย
จิ๋ว
แล้วรู้สึกยังไง่บ้างอะคะ
ใช่ใช
ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่สนุกนะแล้วก็ลุ้นเวลาคนจะได้เห็นได้ฟังอะ
อืม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
เออ
ค่ะ
มันเป็นอีกมูดหนึ่งของแบบภาคหนึ่งของนิวจิ๋วที่เราได้ทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนฟังก็จะต้องอินนะอินไปในเพลงที่แบบ
นึกออก อืม อืมอืมอืม
คนฟังคนดูชอบสะใจไงเวลาเห็นนิวจิ๋ว
เออ
เออ
เป็นแบบ
ต้องนิดนึงอ่ะ
เออ
ต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าวันที่อัดเนี่ยก็คือแบบอัดไปพร้อมกันวันเดียวกันก็คืออัด
ด้วยกัน
แล้วต้องแบบใครท่อนใครอัดก่อนอัดหลังไหมหรือว่า
ให้อัดก่อนเนาะ
สลับสลับกัน
วันนั้นต้องเป็น
นิวเนาะ
นิวอัดก่อนค่ะนิวอัดก่อืน
อ ม ค่ะ
เพราะเราก็แบ่งภาคเลยพี่หนึ่งก็เราก็ให้พี่หนึ่งเลือกว่าเอ๊ะใครจะเป็น
ค่ะเป็นคนไหน
ในมูดอารมณ์ไหนถ้าเรื่องของเสียงร้องพี่หนึ่งก็คิดว่าโอเคนิวเอาในมูดของพลอยที่ดูแบบทะลุแบบ
อืม
ดุดันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยของจิ๋วของจุ๋ยก็จะแบบลึกลับหน่อยดูแบบว่า
อ่าอ่า
ลึกลับ
ไม่ธรรมด
มิดกลอาบน้ำผึ้ง
นิดนึง
า
ประมาณนั้นนะคะ โอ้พูดสักขนาดนี้เราอยากชมแล้ว อยากชมไหมคะ
อยากไหมคะ
เสียงแค่นี้เหรอคะ อยากชมไหมคะ
อ่ะ
บอกให้รู้สิว่าเขามีแฟนคลับมาขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว
เสียงดังๆหน่อยแล้ว
ต้องอย่างงี
รู้สึกวันนี้แฟนคลับดูเรียบร้อย้มากตอนแรกลืมไปแล้วนะว่ามีแฟนคลับมา
เออ
ทำไมเงียบกันจังเลยคะลืมกินข้าวเย็นเหรอคะ
ไม่เขาเจอรังสีอะไรบางอย่างในวันนี้หรือเปล่า
เออ
นั่นไง
จริงเหรอ
ดู teaser เมื่อกี้อึ้งไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ คราวนี้นะคะ วันนี้เนี่ยด้านหน้าของเรามีริบบิ้น เพราะว่าเราจะให้ ตัดปุ๊บแล้วชม MV กันเลย
ค่ะ
นะคะ ขออุปกรณ์ค่ะทีมงาน ด้านไหนเอ่ย
นี่
อ๋ออยู่นี่
อ๋อ อยู่ด้านโน้น
แทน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 แท
แทน
น
มาโห
แทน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 ให้สองคนตัดเลยดีกว่าค่ะ มา
ค่ะ
ตายแล้ว
เป็นประธานในงานมากเลย
ทีมงานจะไม่มีเพลงอะไรหน่อยเหรอคะ
ขอเชิญท่านประธานขึ้นสู่ศาลาการเปลี่ยน
ค่ะ
โอ้ย
อะไรค่ะ
จับร่วมเลยไหมคะ
ค่ะ
ห้าสี่
ห้า เดี๋ยวกันช่วยกันเขาดาวด้วยกันนะคะแฟนคลับ
สาม มา ห้า
พร้อมนะคะ
ห้า
สี่สาม
4 3 2 1
ไปชมกันเลยค่ะ
เย้
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไปฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ชอบตอนท้ายอ่ะ
โอ้โห ตอนท้ายทำให้ดูแบบ เออ นี่แหละพี่นิวพี่จิ๋วที่เรารู้จัก แต่ตอน part แรกนี้เฮ้ยกลัว ไม่เคยเห็น
เฮ้ยมันต้องมีกันบ้างจะได้เห็นมุมอื่นบ้าง
ใช่ค่ะแต่เก่งมากเลยอ่ะเชื่อ
ขอบคุณค่
โอ้
เลยค่ะ
ะ
นะคะ
เป็นยังไงคะ ได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะคะ คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจำความรู้สึกแรกในการไปอัดได้แล้วก็แบบอยากจะให้เพลงนี้แบบปล่อยเร็วๆแล้วก็
อืม อืม อืม
วันนี้มาถึงแล้วอะไรเงี้ย
อื มนะคะอ่ะจิ๋วอ่ะ
นะ
ฝากหน่อยไหมฝากรหัสดาวน์โหลด
ค่ะก็ดาวน์โหลดเพลงนี้นะคะ ฉันก็รักของฉันนะคะ ที่ดอกจัน 123 ตามด้วยรหัส 0022 แล้วกดโทรออกนะคะ
นะคะแล้วก็ติดตามเพลงนี้ได้นะคะที่ Live@G เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
ได้ค่ะ
นะคะ
ฝากFacebook Instagram ช่องทางติดต่อยังไงบ้างได้ไหมคะ
ก็ Instagram นะคะก็ brandnew_nj นะคะของนิวนะคะ
ค่ะ
ค่ะของจิ๋วนะคะก็ jewelry_nj นะคะ
หรือว่าจะเป็นแบรนด์ New IG ที่เป็นแบบว่า
อ่า ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แบรนด์ของพี่นิวเองสามารถติดตามกันได้มีเสื้อยืดกระเป๋ามีไหมคะ
ได้ อ่า ค่ะค่ะกำลังผลิตค่ะ
กระเป๋าผ้า
นะคะ
ผ้าพันคอนะคะ ใหม่ล่าสุดนี่
ค่ะ อ่า
มาสักขนาดนี้แล้วนะคะจะไม่ให้โชว์ว่าอะไรอยู่เดี๋ยวเราจะได้ชมนะคะโชว์ดีๆจากนิวจิ๋วกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่นิวพี่จิ๋วด้วยค่ะ
เอาล่ะถึงเวลาชมโชว์แล้วค่ะไปฟังงานสดๆนะคะวันนี้เลยกับนิวจิ๋วค่ะ
ถ้าเธอจะมาเรียกร้อง เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาข้องแวะกันอีกฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้องขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขาได้ไหมฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา เสียใจ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ก็เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ ถ้าเธอจะมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา ไม่เธอกับฉันต้องมีสักคนเป็นคนไป อยู่ที่ว่าใครจะทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี